สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Poppy All Style ครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวคาเฟ่กันครับ ซึ่งมีทีเด็ดด้วยนะครับ ซึ่งในคาเฟ่เนี่ยมีรถแข่งจอดให้เราชมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมนัดกับพี่ท่านหนึ่งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้ว นะ นี่ นี่เดี๋ยวเราไปหาพี่เอกกันดีกว่า นี่มาแล้วครับ พี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับป๊อป
สวัสดีครับ นี่เลย
ครับป๊อปไม่เจอกันนานเลยนะครับป๊อป
<laughs> โอ้นานมากเลย พอดีวันนี้นี่นัดพี่ชายเอาไว้ ชวนมาที่คาเฟ่
ดีนะไม่ได้มีแบบแบบนี้เยอะๆนะครับ
ครับผม อืม
ที่แบบกินกาแฟไปแล้วก็ดูรถไปอะไรเงี้ยครับ
ไม่ค่อยมีใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับผม นี่ครับ แอบเข้าไปอยู่ในตรงกลางของ สาวกใบพัดเลย แอบเนียนๆเลยนะครับ <laughs> สีใกล้เคียงกัน มีที่จอดพอดีเลย เลยได้แทรกระหว่างกลางเลย <laughs> นะ ดูใกล้เคียงกันนะเพื่อนๆ โอเค ตอนนี้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ
คือสมมติว่าอยากไปส่ง อยากไปส่ง อันนี้ใส่เพลงแล้วใช่ไหม
ครับผมนี่วันนี้นี่พี่เอกเป็นคนชวนผมมา
ครับ
พี่เอกรู้จักคาเฟ่นี้ได้ยังไงครับเนี่ย
เห็นใน ในเพจในในอินเทอร์เน็ตครับใน Facebook เนี่ยครับแล้วก็ search ดูเฮ้ยแม่งอยู่แถวบ้านนี่หว่า
อ๋อ
ก็เลยชวนน้องมาเลยครับว่าแบบมากินกาแฟกัน
อืมอยู่แถวบ้านยิ่งยิ่งใกล้บ้านผมเข้าไปใหญ่
มากินกาแฟกัน ใช่
<laughs> นะมากินกาแฟกัน
ใกล้ไหม ใกล้บ้านป๊อปไหมครับ
ใกล้ครับโอ้โหผมเปิดใน อ่าแมป ไม่เกินสิบนาทีถึง
สาย Bimmer ต้องมานะครับต้องมา
<laughs> นะสาย Bimmer เลยนะเพราะว่า
ใช่
อ่ารถที่จอดอยู่นี่ก็จะเป็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนาะ นะครับก็เป็นทีมของอ่าสามมงกุฎสังกะสีตาสามมงกุฎเนาะเท่าที่จอดอยู่
ใช่
นะครับ
มาสะดวกนะ ถนน
อืม มันเป็นนี่เลยอยู่ตรงนี้เลยครับ
ถนน
บี ที เอส ลงมาจะเห็นเลยช้างเอราวัณ
เออ
นะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลย
มาง่ายมากเลยครับ
ใช่ไหมครับมาง่ายแล้วก็ที่จอดรถก็โอเคเนาะสะดวกที่จอดรถดีแล้วก็
ใช่ สะดวก
อ่าอยู่ติดถนนเดินทางเข้ามาก็แอร์เย็น อ่ะกว้างด้วย นี่เลยใช่ไหมพี่เอก
ใครว่างเนอะมาคุยกันเรื่องรถเจอกันกินกาแฟนี่เหมาะมากครับ
<laughs> มามานั่งคุยกันเรื่องรถเรื่อง กาแฟ นี่ นี่เลยนี่ต้องถามสาย Bimmer เลย อันนี้
ไม่ขนาดนั้นนะ
<laughs> อันนี้เขารุ่นอ่านกแก้วใช่ไหมครับยอดฮิตเลย
แค่แบบอันนี้ อี สามหกคูเป้ครับ
อ๋อ อี สามหก จะเป็นคูเป้นะเพื่อนๆอันนี้เป็นสองประตูนะครับ นี่สวยนะคันจริงก็ รายละเอียด detail นี่
คือปกติเนี่ยต้องบอกว่า รถแข่งแบบเนี้ยที่แข่งลงสนามจริงๆอ่ะจะมาหาที่แบบ สัมผัสอยู่ใกล้ๆแบบเนี้ยนอกจากในสนามแล้วเนี่ยมันหาไม่ได้ง่ายๆครับ
อืมใช่ครับอันนี้เขาเอาเขาเอาคันจริงมาจอดโชว์เลยเนาะ
แล้ว รถจริงจริง
คันที่เคยลงสนามนี่เคยเป็นตำนานเคยไป
ๆด
มีประวัติ
ู พวกถ้วยรางวัลได้ครับ
โอ้โห นี่ครับ
คือการันตีว่า ทุกคัน
ผ่านศึกมาเยอะ
ทุกคันเคย
มีโพเดียมหมด
ใช่มี
อืม
มีโพเดียมครับ
นะ คันนี้นี่ ยอดเลยครับเพื่อนๆอืม กว้างนะนี่ดูรายละเอียด detail มันเป็นโช้คเลย <laughs> นะครับ นะมากันหลายคนนั่งโต๊ะใหญ่โต๊ะเล็กนี่มีบริการหมดเลยนะ อ่านะครับ เห็น ถนน นี่สถานีช้าง ช้างเอราวัณ บี ที เอส นะครับ ลงมาก็ถึงเลย หรือว่าเพื่อนๆจะขับรถมาก็ มีที่จอดสะดวกสบาย
โอเคครับ
วันนี้ ถึงว่าวันนี้พี่เอกก็เอา
วันนี้คือ
บีเอ็ม มาด้วยใช่ไหม <laughs> ขับขับ บี เอ็ม มาด้วยนะวันนี้
เอ็มเก่าๆครับเอ็ม
<laughs> ส่วนคันนี้ก็
อันนี้ป๊อปไม่น่ารู้จักนะครับเนี่ย
อี สามหก เหมือนกัน
ใช่
อะไรนะ ยานยนต์ไทยยานยนต์ อ๋อ เป็นสปอนเซอร์ด้วย แต่ตัวนี้จะเป็นสี่ประตูใช่ไหมพี่
ใช่ครับมีสามหก
อืม ลูกแก้ว นี่นะครับ ไอ้
รถของอาปอเนี่ยครับคือ
อาเปาะ
คือทำให้ผม เข้าใจเขาแบบว่าชอบ บี เอ็ม นะ
อ๋อคือ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วอะครับ
ทำให้พี่เอกชอบ บี เอ็ม
ใช่วัยเด็กๆนี่คือแบบเนี่ย อีสามหกเนี่ยครับ
อืมได้ดูเขาแข่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับได้ใช้รถ
ใช่
บี เอ็ม แข่งก็เลย ชอบถูกใจ นะก็เป็นรุ่นนิยมของบ้านเราอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ บี เอ็ม ก็ยังสวยนะครับรถผ่านมาหลายปีแล้วก็ยัง เอามาแต่งหรือว่าเอามาเป็นแบบ เดิมๆกินคลีนก็ อยู่ได้นาน
เนี่ยอยู่ได้ทั้งวันนะครับใช่ไหม
<laughs> ผมมานี่นี่
ถ้าชอบบิมสายบิมเมอร์นี่อยู่ได้ทั้งวันเลยครับ
สายบิมเมอร์เดี๋ยวมาดูมา นั่งกันเพลินๆเลยนะ
ไม่วุ่นวาย
อืม นี่โต๊ะก็แพงกว่าล้อที่ผมใส่อยู่อีกนะ <laughs> ไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆนะรถแบบนี้ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรากลับกันก่อนแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองแวะเข้ามาได้นะครับที่คาเฟ่นะครับผมก็มีรถแข่งนะครับจอดโชว์ให้นั่งดูกันเพลินๆนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มขนมนะครับผมเส้นทางก็อยู่ตรง บี ที เอส ช้างเอราวัณเลยนะครับ ก็เดินทางมาสะดวกนะครับ มีที่จอดรถด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ